ชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อณ ชื่อณชาชูลีละลักษณ์ค่ะ
นัชชาปัญหาคืออะไร
เอ่อสุขภาพค่ะ
สุขภาพเป็นโรคอะไรบ้าง
ก็เคยเป็นเซลล์ที่ผิดปกติในท้อง
เซลล์เม็ดเลือดหรือเซลล์อะไร
เซลล์มะเร็งค่ะ
เซลล์มะเร็งมันเป็นเซลล์เนื้องี้เหรอ
เป็นที่
อ้าว
ที่
แล้วมี มีอาการ
แล้วก็
ทรงหรือหรือว่าทรุด
ก็รักษาหายแล้วค่ะแต่ว่าบางทีแล้วก็พอพอหลังจากรักษาไปแล้วเนี่ย
รักษาหายแล้ว
อีกแปดปีก็กลับมาเป็นอีก แต่ว่าก็รักษาอยู่นะ
ตอนนี้ไปตรวจเช็คว่าเป็นอีกแล้ว
ตอนนี้ยังไม่เป็นค่ะ
ยังไม่ได้เช็ค
ยังไม่ได้เช็คค่ะ
เอาไม่เช็คอ้าว
ก็เช็คทุกปีอยู่แล้วค่ะ
สุขภาพไวรัสแพ้อาหารคืออะไร
คือคือถ้ากินอาหารบางชนิดเนี่ย อย่างของทะเลหรือว่าปลา
มันจะแสลงทันที
หรือ ค่ะ แล้วจะขึ้นเริมแล้วขึ้นที่เดิม
ออกอาการคันตามตัว
ไม่คันก็เป็นเริมอยู่ที่เดิม เป็นอย่างนี้มาตั้งแต่อายุยี่สิบห้า
เป็นอะไรนะ เป็นออกมาเลยเหรอ
เริมค่ะเริมขึ้นอยู่ที่เดิม ขึ้นเป็นตุ่มอักเสบเลยอะค่ะ เป็นมาตั้งแต่อายุยี่สิบห้าจนนี่หกสิบสามแล้วอะ
เอาก็คือเป็นเรื่องของโครงภูมิแพ้ที่ไม่ดี
ค่ะ
อาหารที่ผิดปกติก็จะออกผลมาทางผิวหนังร่างกาย
ค่ะ
และตอนนี้อาการร้อนตัวยังมีอยู่เปล่า
มีค่ะ เป็นตั้งแต่หมดประจำเดือนเป็นมาสิบสามปีแล้วค่ะ
สิบสามปีร้อนทุกวันหรือร้อนเฉพาะบางวัน
ค่ะ ร้อนร้อนทุกวันแต่ร้อนเป็นเวลา
อ้าว
และมีอาการปวดหัวเข่าด้วย
สุขภาพค่อนข้างจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ท่านเทวดา
ค่ะ
เกิดจาก ที่ไปเกี่ยวข้องกับการทำแท้งพาคนไปทำเลยเหรอ
ใช่ค่ะ ตอนนั้นท้องตัวเองท้องอยู่ห้าเดือนด้วยนะคะ มีลูกอยู่ในท้องตัวเองห้าเดือน แต่ว่า
ลูกตัวเองก็อยู่ในท้องแต่ไปเป็นเพื่อนกับคนอื่น
ท้องอยู่ ใช่ค่ะ
ของตัวเองได้ทำหรือเปล่า
ไม่ทำกันแต่ว่าลูกลูกออกมาคลอดออกมาก็ที่แก้มขวาเขาจะเป็นแบบเลือด บางปานก็ไม่แน่ใจนะคะ แต่เป็นเหมือนเส้นเลือดแตกอย่างนั้นน่ะ
เอางี้อันที่หนึ่ง เราไม่ได้ทำแท้งด้วยตัวเราเองเด็กของเราไม่ได้ทำแต่เราไปเป็นเพื่อนเขา
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หลังจากนั้นมาลูกเราออกมาก็ไม่ค่อยจะเรียบร้อยเท่าไหร่ใช่ไหม
ที่หน้าเลยค่ะ
ที่ใบหน้า
ค่ะ
เป็นเลือดแดงเหรอ
เลือดแดงเหมือนแตะ
ปานแดง
ค่ะ เหมือนเหมือนเส้นเลือดแตกเยอะเลยค่ะ
ที่เรื่องแตกอยู่ตลอดเวลา
ก็ก็แต่ว่าแต่ว่าตอนนี้ก็เหมือนเป็นปานนะคะตรงเนี้ย
เป็นปานอยู่เออเออเออ
ค่ะแต่ว่าไม่นูนนะคะ ไม่นูน
เอาเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการทำแท้งพาไปไปพาเพื่อน พาคนไปทำแท้ง
ใช่ค่ะ
ไม่ได้ไปเป็นเพื่อนแต่ว่าพาไปเลย
พาไปเลยค่ะไปส่งถึงคลินิกเลยค่ะ
โอเค แล้วก็กุมารอีกสององค์
ค่ะ
ท่านเทวดาอยู่ครบหรือเปล่า
ใช่แล้วท่านเอ๋ย อยู่ครบเลยนั่นแหละ
ส่งผลทุกชนิดเลยหรือเปล่า
ใช่แล้วแหละนะ เจตนาแหละท่านเอ๋ย
ส่งไปถึงลูกของตัวเองด้วยหรือเปล่า
ใช่แล้วแหละท่าน นั่นคือเวรกรรมแหละนะ ให้เห็นแหละคราเด็กตายต่อหน้าต่อตาแหละท่านแหละ
ออกมาเรียกว่าไม่ต้องไปรอชาติไหนเลยลูกตัวเองโดนเลยใช่ไหม
ค่ะ คิดอยู่อย่างนั้นเสมอ
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
อ่าสำนึกผิดได้ยัง
ผิดมากเลยค่ะ
สำนึกผิดมากแล้วจะขอแก้ไขหรือเปล่า
แก้เลยค่ะ
ท่านเทวดาจะขอแก้ไขเลยโรคภัยไข้เจ็บมากมาย จะทำให้เอ่อหมดเวรหมดกรรม ด้วยการชดใช้อย่างไรขอเชิญบอกมา
จะชดใช้ใช่ไหมท่าน
ค่ะ
ชดใช้เลย
ผลส่งกันนั่นแหละหนอให้เด็กไปเกิดเถอะพอเวรกรรมหนอจะได้ไม่ติดตาม
บวชได้ใช่ไหมได้เลยทั้งหมดต้องใช้เวลากี่วัน
ได้เลยค่ะ
เด็กหนึ่งคนใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
สิบห้าวันนั่นแหละหนาทำได้ไหมเล่าค่ะ
ได้ค่ะ
ได้ กุมารอีกสอง
กุมารอีกสองใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
ยี่สิบวันนั่นแหละหนาทำได้ไหมเล่าเอ่ย
ได้เจ้าค่ะ
สามสิบห้าวัน ทำได้เมื่อไหร่
ทำได้เลยค่ะ
เริ่มวันนี้เลย
ค่ะ ได้เลยค่ะ
ท่านเทวดาไม่มีปัญหาเด็กชื่ออะไรบ้าง
ชายหรือหญิงกันเล่าแล
ไม่ทราบค่ะท่าน
ครับหลวงตา
หนึ่งชาย
มันชายที่ไหนสามคนนู่นหลวงตา
อ้าวสามชาย
ใช่
เธอเป็นเด็กที่เขาพาไปทำแท้ง
ครับ
โอเค โกรธแค้นมากมาย
จะเหลือเหรอหลวงตา
อ่านี่ส่งผลไปถึงลูกเขาด้วยเปล่า
ล้มละ
ใช่
ล้มละลายเลย
อ่าครบทุกอย่าง
ใจล้มละลายเลย
นี่ว่าอะไรไม่ตายก็ดีแล้ว
อาเป็น
จ้ะ ป้าขอโทษจ้ะ
<laughs>
พูดดีนะพ่อหลวงตาเนาะ
อ่าใช่ แล้วคิดยังไงเดี๋ยวเขาถามก่อนคิดยังไงพา
ใช่ใช่คิดยังไงคิดยังไง
คิดยังไงเดี๋ยวพาเขาไปทำแท้ง
คิดยังไงคิดยังไงตัวเองก็มีลูกคิดยังไง
เดี๋ยวก่อน เฮ้ยเราถามเองเธออยู่เฉย
ไม่ตอนนั้นคือไม่ได้คิดค่ะ
เธอ
ไปหาพี่สาวที่บ้านแล้ว
คิดว่าไม่บาป
ไม่ได้คิดอะไรเลยค่ะ พี่สาวบอกว่าพาไปทำแท้งหน่อยได้ไหมมีรถค่ะ
พี่สาวเธอนี่เหรอ
เขา เพราะเห็นว่ามีรถ
แล้วไปเล่นแม่เธอบ้างหรือเปล่า
จะเหลือเหรอหลวงตา
แม่ แต่แม่เขาเสียไปแล้วทั้งครอบครัวเลยค่ะ
ตายเลยเหรอ
เลยจะตายเลยครอบครัวเลยครับ
ทั้งครอบครัวเลยค่ะ
เหรอโอ
ทั้งครอบครัวเลย
้
ส่วนพ่อเขา ก่อนจะทำแท้งพ่อเขาถูกรถชนก่อน
เหรอ
แล้วแม่เขาก็เลย เพราะทางบ้านยังไม่มีใครรู้เรื่องนี้ แม่เขาก็ไม่ เขาก็กลัว เขาก็เลยต้องทำอย่างนี้ค่ะ
โอ้แสดงว่า
ขนลุก อุ๊ย
มี มีความโกรธแค้น
ครับ
อย่างมากมาย
ล้นหลามเลยหลวงตา
ล้นหลาม แล้วก็ตามมาถึงคนเกี่ยวข้องด้วย
ครับ
และถึงลูกคนเกี่ยวข้องด้วย
ครับ
อ่าทีนี้
แล้วคนขับรถ ตามด้วย
อ่าเขาขอโทษขอชดใช้ด้วย
คนขับรถด้วย
จริงหรือเปล่านะหลวงตา
ชด จริงหรือเปล่า
จริง จริงค่ะ
ยิงเริ่มชดใช้วันนี้เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช้เลยอ่ายกโทษไปจะได้หมดเวรหมดกรรมกัน
ใช่
โอเค
แต่ต้องได้ไปเกิดนะหลวงตา
ดีมากชื่ออะไรบอกมา
ชื่อทองหนึ่งทองสองทองสามนั่นแหละหลวงตาง่ายๆเลย
ทองหนึ่งทองสองทองสามกินอะไร
หลวงตา ยังกินไว้ทีหลังหมูจะเอาสเก็ตบอร์ดคนละอันด้วย
สเก็ตบอร์ดไหวเปล่า
ได้
ไม่ไหวเอาตายคาที่แน่
ได้ลูก ได้หลานได้ค่ะลูก
อย่าไปคูดิ
อืมดูดีหลวงตา
<laughs> ตกใจเลย <chuckles>
สเก็ตบอร์ด
มันต้นแดดเดียวแล้วตอนเนี้ย
ตอนนี้รีบขอเลย
ช่วงที่มันถ่ายมันช่วงที่มันจะต้องต่อสู้แล้วต้องดูแล
ไปแล้วหลวงตา
โอเคโอเคอาสเก็ตบอร์ดพอไหวสามอัน
ครับ
กินข้าวไม่กิน
กินหลวงตา
เอาอะไรบอกมา
กินไม่ยากหรอกข้าวมันไก่ข้าวขาหมูข้าวผัดก๋วยเตี๋ยวก็ได้ซูชิก็ได้ผัดไทยก็ได้หลวงตากินได้หมดนะที่เขากินกันอ่ะ
อ่า ตามนี้ น้ำหนมก็ข้างบ้านไป
จ้า
ตาม
ข้างบ้านเหรอหลวงตาไปขอเขาเหรอข้างบ้าน
ไม่ ไปซื้อใกล้ๆบ้าน
อ๋อ
เออ ขอเขาไม่ให้หรอกสมัยนี้
ว่าไปขอข้างบ้าน
อ้าวเสื้อผ้าแนวไหน
ทหารเหรอหลวงตา
ทหาร ลายพราง
ครับ
สามชุด
ได้
ห้าถึงเจ็ดขวบ
ครับ
ชายล้วน
ไปหลวง
ปล่อยสัตว์
ไปครับ
ปล่อยอะไร
ปล่อยหาขมก็ได้หลวงตา สักสามโลก็ได้กบสามตัวแต่แบ่งแบ่งกันนะแล้วก็ ถ้าปลาไหลสักสิบตัวก็พอแล้วครับ
โอเคหลายสิบหอยสองกบสอง
ครับ
สังฆทาน
สังฆทานสามชุดนะหลวงตา
สามชุด
ได้ไม่ต้องทะเลาะกันแบ่งแบ่งกัน
โอเค
ครับ
เรียบร้อย จบรายการที่ต้องการ พร้อมบวช จะได้รีบไปบุญเอาบุญไปเกิด
ครับ
ตั้งใจบวชนะ
ตั้งใจมากค่ะ
ได้
เอาจริงจังนะ
ไม่แน่ใจบีบคอจริงๆนะหลวงตา
เอาไปครูเดี๋ยว
ไม่ได้ไม่ฟังเรื่องจริงหลวงตา
แตก อ่าเขาคงรู้ตัวแล้วล่ะ
ครับ
ไม่อยากจะไปมีปัญหากับวิญญาณสู้ไม่ได้
ใช่ มีปัญหานะมีปัญหาตายอย่างเดียวมันบอกให้
เรียบร้อยบ๊ายบายโชคดี
ครับ
ไปได้
ไม่ไปจริงนะหลวงตาถ้าไม่ได้ไปบีบคอมันเลยนะหลวงตา
ไปแค่นี้ก็ขี้แตกแล้วอย่าไปขู่มันเลย
และที่ปวด อ๋อไม่เป็นไรค่ะที่ปวดเข่าก็ไม่
อ่าอ่าเขา
รู้เรื่องจริง
สำนึกผิดแล้ว
ที่ปวดเข่าก็ไม่ถาม
จบ
ครับ
บ๊ายบาย
ไปนะหลวงตาครับ
ไม่ถามตามนี้
เออเออโชคดี
ลาหลวงตานะคะหลวง
โชคด
ถ้าหลวงีตาถ้าหนูได้สเก็ตบอร์ดนะหลวงตาจะใช้หนูไป